สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูการดูตั้งค่า การตั้งค่าเครือข่ายนะครับว่าเครื่องของเรามี MAC address เลขอะไรนะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อกับเครื่องไหนบ้าง แล้วก็มี IP address อะไรบ้างนะครับ โดย ใช้คำสั่งง่ายๆนะครับ ดูผ่าน cmd นะครับ โปรแกรม cmd ก็เข้าไปก็ กดที่ start menu นะครับ จากนั้นพิมพ์ ในคีย์บอร์ดนะครับ cmd จากนั้นกด enter นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ตัวนี้คือ เราอยากรู้ว่า Wi-Fi ของเราเนี่ย MAC address มัน อยู่ไหนนะครับ มันดูตรงไหนนะครับ หรือว่า ไอ้การ์ดแลนของเราเนี่ย มันใช้ MAC address อะไรนะครับ เราสามารถดูได้จาก ตรงนี้ครับ Network ตรงนี้ครับ แล้วก็ Adapter Setting นะครับ นี่คือ ที่อยู่ของมันนะครับ ให้เราไปดูที่ค่า property นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ TCP IPv4 นะครับ ตัวนี้คือ ไว้สำหรับดู IP address นะครับ เครื่องพอดีเครื่องนี้ยังไม่ได้ต่อเน็ต ยังไม่ได้ต่อกับ Wi-Fi หรือว่าเสียบสายแลนนะครับ มันก็จะไม่มี IP address นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการดูค่า MAC address บางเครื่องจะถูกซ่อนไว้ครับ ส่วนบางเครื่องจะโชว์ให้เห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ดแลนนะครับ นี่นะครับ IP address ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะมาดูการ ดู แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้คำสั่ง command นะครับ โดยโปรแกรม cmd นะครับ ให้เราไปที่พิมพ์ไปที่ ตัวนี้ครับ ipconfig \/all นะครับ กด Enter ไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาเจอ MAC address หรือว่า IP address นะครับ นี่นะครับ มันจะบอกเลยว่า เครื่องนี้ชื่ออะไรนะครับ IP นะครับ มันไม่มีนะครับ มันยังไม่ขึ้นนะครับ ส่วนนี้จะเป็น MAC address ครับ นี่จะเป็น ของแลนนะครับ MAC address ของแลนนะครับ 5682 FE 18843B นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เป็นของ ตัวนี้ครับ นี่จะเป็นของ นี่จะเป็นของการ์ดแลนนะครับนี่เน็ตคอม ตัวนี้จะเป็นของบลูทูธนะครับ MAC address ของบลูทูธนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น MAC address ของโทรศัพท์นะครับสำหรับใครที่ต่อ Wi-Fi หรืออะไรผ่านโทรศัพท์นะ นี่จะเป็นของ Wi-Fi ตัวนี้ครับ ER9287 ไฟเลสนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ที่กำลังเปิด Wi-Fi อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น MAC address ของโปรแกรม VirtualBox นะครับ VirtualBox คือโปรแกรมจำลองนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือโปรแกรม VirtualBox นะ นี่ครับ เอาไว้จำลองระบบปฏิบัติการสำหรับรัน Linux รัน Windows นะครับ ในนี้ครับ ก็การดู MAC address ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ